กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันน้องเอกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอน ใครที่ยังไม่กดติดตาม YouTube นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆไม่พลาดแน่นอน และที่สำคัญแฟนเพจ Facebook นะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอน กดติดตามไว้ถึงยังจ๊ะสำหรับแฟนเพจนะคะ ก็จะมีแนวทางหุ้นไทยนะคะ แล้วก็แนวทางต่างๆนะคำคมไลฟ์สไตล์ของพวกเรานะคะ ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชม และไปพูดคุยกันได้นะคะ ในแฟนเพจเนาะ แล้วที่สำคัญเลยคอมเมนต์นะใน YouTube นะคะ ดีมากๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปดีๆต่อไปนะ บางครั้งหนูอาจจะพูดเร็วพูดช้าไปหรือว่าแนวคิด อาจจะแบบไม่ตรงใจใครก็ต้องขออภัยนะคะเนาะ เพราะว่าบางท่านบอกว่าน้องเอ๋ทำไมต้องสอนนะ หนูไม่เคยสอนใครนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราแบ่งปันทั้งความรู้ความคิดแนวคิดนะ พลังบวกนะ บางคนเขาไม่ได้แบบว่า มีคนให้กำลังใจนะ เราเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจทุกๆคนในการก้าวผ่านวิกฤตหลายๆอย่างไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเราอ่ะไม่ได้มีแบบหนูอ่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีเขาเรียกว่า ทรัพย์สินจะให้ใช่ไหมแต่เรามีแนวทางมีความความคิดความอ่านแนวทางดีนะสำหรับตัวเลขมาแบ่งปัน แล้วก็แนวทางคำคมนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะที่กำลังท้อแท้ไม่มีกำลังใจหมดกำลังใจหลายๆท่านตกงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะให้มีกำลังใจในการสู้ต่อไป ให้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไป เราสู้เพื่อใครเราอยู่เพื่อใครนะคะ ใครคือคนสำคัญที่สุดในเราในชีวิตเราใช่ไหมก็คือเราเองนะคะ ถ้าไม่มีเรานะคะ ทุกอย่างก็ อ่าคือเราอะต้องยืนด้วยลำแข้งของเราเองทั้งสองขาอยู่ที่มือทุกอย่างก็อย่างที่หนูบอกไม่ได้อยู่ที่ใจเสมอไปต้องอยู่ที่ขาด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยใจแข็งแรงนะแต่ร่างกายไม่แข็งแรงก็เท่านั้นนะคะ บางครั้งร่างกายแข็งแรงแต่ใจไม่แข็งแรงเราก็ไปต่อไม่ได้ทุกอย่างต้องมาควบคู่กันเสมอเขาเลยเลยบอกว่าคำคมเนี้ยวันนี้หนูมีคำคมมาให้นะแล้วก็แนวทางวันนี้คือรัฐบาลเนาะเขาบอกว่าคนเรามักมองไม่เห็นคุณค่านะหรือมองไม่เห็นความสำคัญเนาะของคนที่รักที่ปรารถนาดีต่อตนเองก็คือต่อเรานี่แหละค่ะ และมักจะคิดว่าจะคิดได้เมื่อตอนที่ เสียไปแล้วนะคะ หรือว่าสายไปแล้วนะคะ ที่เราจะมาคิดนะคะเนาะทุกอย่างหนูถึงบอกว่าการอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรืออะไรก็แล้วแต่ควรใส่ใจกันให้มากๆ ใส่ใจเพื่อนนะคะ เพื่อนเหมือนเรามีเพื่อนสนิท เราไม่มีแฟนเรามีเพื่อนสนิทก็ใส่ใจคนรอบข้างมากๆนะคะ บางครั้งอย่าไปเอาเปรียบกัน แล้วก็ รู้จักให้รู้จักแบ่งปันนะคะเนาะ แล้ววันนี้แนวทางรัฐบาลเนี่ยท่านผู้ชมรอคอยอยู่เนาะแนวทางรัฐบาลของเรา วันที่ หนูหาผลก่อนเนาะ ที่ผ่านมารัฐบาลออกอะไรเอ่ย นะสำหรับแนวทางรัฐบาลที่ผ่านมาคือออกวันที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ นะคะรัฐบาลสามตัวบนออกสามเก้าห้าล่างหนึ่งห้าซึ่งเข้าไหมงวดที่แล้วไม่เข้าคือหนูจะบอกเลยว่าบนตรงเนี่ยไม่เข้ามาหลายงวดแต่เลขตัดเนี่ยเพิ่งจะหลุดนะคะจากที่อ๋อประมาณเข้ามาสิบ ยี่สิบงวดคือยังไม่หลุดเลยนะคะสำหรับปีที่แล้วปีที่แล้วนะคะหนูบอกก่อนว่าปีที่แล้วยังไม่ได้หลุดเลยนะ หนูการันตีเลยว่าปีที่แล้วหลุดยังไม่ถึงห้าครั้งเลยสำหรับเลขตัดรัฐบาลนะและงวดนี้นะคะอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาคือเลขตัดหลุดใช่ไหมคะท่านผู้ชม อ่ะ หลุด แต่เราอ่ะต้องพร้อมนะคะที่จะก้าวต่อไปหนูก็ เนี่ยแหละหนูก็ต้องมีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็มีกำลังใจในการคิดต่อไปหนูถึงบอกว่าเลขนะคะเราไปกำหนดตัวเลขไม่ได้เราไปกำหนดให้ออกเลขนู้นเลขนี้อันเลขนั้นไม่ได้แต่เราคำนวณหนูถึงบอกว่าเราต้องดูปลายทางและต้นทางใช่ไหมคะว่า รัฐบาลเนี่ยหรือว่าเลขที่เราคิดเนี่ยเขาอ่ะเหมือนไตรมาสในการพลิกเลขเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าจะปรับสูตรได้ตรงล็อกแค่ไหนนะคะงวดที่ที่ผ่านปีที่ผ่านมาคือเลขตัดดีมากนะปีนี้ก็ต้องคอยดูนะคะลองดูงวดนี้นะคะว่าเลขตัดจะผ่านหรือเปล่าแล้วก็รัฐบาลบนตรงจะมาหรือเปล่าในการปรับสูตรนะคะครั้งที่หนึ่งนะคะเริ่มแล้วปรับสูตรครั้งที่หนึ่งเริ่มแล้วนะคะสำหรับแนวทางวันนี้ เตรียมไว้เลยแล้วสำหรับเด่นบนและเด่นล่างมีใคร request ขอไหมคะเด่นบนและเด่นล่างงวดที่แล้วเข้านะคะเด่นเลยนะคะห้ามานะหนูฟันห้าไปนะเข้าเด่นเด่นลองไปย้อนดูได้เด่นบนและเด่นล่างนะคะเจาะไม่เข้าแต่ให้เด่นเม็ดเดียวเข้านะคะลองไปดูได้ถ้าชื่นชอบคอมเมนต์เยอะๆเลยคอมเมนต์แบบเยอะๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะรีบแล้วเดี๋ยวจะรีบนะคะมาจัดการให้นะวันนี้นะคะแนวทางรัฐบาลบนตรงประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะรัฐบาลบนตรงมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดหก หกชุดนะคะหนูไล่ตามเป็นชุดๆไปบางครั้งไม่ได้เยอะหรอกค่ะท่านผู้ชมค่ะมีสิบห้าตัวเองแต่หนูอยากให้กลับพร้อมนะคะก็เลยเยอะไปหน่อยแล้วก็กันเบิ้ลสักนิดชุดกันเบิ้ลคือชุดที่หกนะไม่ต้องเล่นเยอะ พอน้อยมากที่จะเบิ้ลแต่ถ้าเบิ้ลได้ก็เบิ้ลอ่ะติดไปนิดหน่อยนะคะเพราะว่าสมมุติเราเล่นสิบบาท อ่าสามสิบหกตัวก็สามร้อยหกสิบนะคะเราได้มาก็ได้สี่ห้าร้อยนะคะเป็นกำไรของเราไปแล้วนะคะอันนี้คือการแนวทางนะไม่ได้สอนนะอ่าไม่ได้แบบว่าหมกมุ่นนะคะที่สำคัญก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยเนาะอ่าลุยกันต่อนะคะสำหรับแนวทางวันนี้ เริ่มเลยค่ะรัฐบาลบนตรงชุดที่หนึ่งนะคะเจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด ชุดที่สอง <laughs> ชุดที่สองจ้ะ ห้าสี่ สี่ห้า ห้าสาม สามห้า เจ็ดสาม สามเจ็ดนะคะแล้วก็อย่างที่หนูบอกเลยนะท่านผู้ชมขอพักเบรกก่อน หลายๆท่านบอกว่าทำไมไม่เอาแบบเม็ดเดียวเก่งๆแบบ เอ่อขอเม็ดเดียวได้ไหมเออเลขเยอะมากเลยนะเลขเยอะมากเลยอะไรประมาณนี้นะหนูถึงบอกว่าหนูวางเลขไม่ได้เยอะนะหนูเล่นให้บนตรงเดียวหนูกลับให้พร้อมด้วยมาคือมาหลุดคือหลุดเราเริ่มใหม่ในทุกๆงวดอยู่แล้วนะเพราะว่าการคำนวณของเราเนี่ยหนูคำนวณให้ทุกงวดนะคะมาไม่มาหนูก็คำนวณอะ <laughs> ไม่ใช่แบบว่าสเปะสปะของเราไปนะเรามีแนวทางของเราอยู่ว่าเราควรจะวางวันไหนแล้วก็ วางเป็น step ของเราอย่างนี้แหละไม่ได้แบบว่าวันนี้อยากจะวางนี้วันนี้อยากจะวางนี้วันนี้ไม่อยากลงก็ไม่ลงอะไรอย่างนี้นะคะก็ให้พี่ๆเห็นใจกันด้วยแล้วก็รับชมนะรับชมถ้าแบบว่าคิดว่าหลุดบ่อย พักก่อนแล้วก็ลองจดไว้ว่ามาหรือเปล่านะอย่าเสียใจถ้ามาเท่านั้นเองนะลุยกันต่อสำหรับชุดที่สาม แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดหก หกแปด แปดห้า ห้าแปด ชุดที่สี่ สี่สาม สามสี่ แปดสี่ สี่แปด แปดสาม สามแปด ฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสำหรับคนที่ รับชมเนาะหนูบอกเสมอแหละว่าถ้ารับชมนะ อย่าไปเขียนตัวเลขใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะโดนปิดกั้นแล้วมองไม่เห็นเนาะลุยกันต่อสำหรับชุดที่ห้านะชุดที่ห้าชุดใกล้ชุดสุดท้ายแล้วชุดที่ห้าแล้วอ่ะหกห้า ห้าหก หกสี่ สี่หก หกสาม สามหก ชุดสุดท้ายนะจะเป็นชุดกันเบิ้ลโอ้โหทองรองจอกจอกหิวข้าวแล้วค่ะสำหรับแนวทางนะคะสุดท้ายนะชุดที่หกนะเจ็ดเจ็ด สี่สี่ แปดแปด หกหก สามสาม ห้าห้านะคะแล้วก็หนูบอกเสมอเลยนะความฟุกนะบางครั้งบางงวดอาจจะฟุกก็คือว่าสามารถเอาชุดที่หกเนี่ยมาจับวินสามตัวได้คือจับจับสามตัวเลยนะท่านผู้ชมนะถ้ามาฟุกก็คือฟุกของเราไปเล่นบาทเดียวเราก็ได้กำไรแล้วนะคะเนาะความฟุกมันอยู่ที่ดวงนะทุกอย่างอยู่ที่ดวงจงหมั่นทำบุญนะคะเราอะหนูยังต้องทำบุญเยอะๆเลยท่านผู้ชมค่ะทำบุญนะคะเพื่อเลขเราจะได้เข้าดีๆเราจะได้มีความสุขในการดำเนินชีวิตนะบางครั้งเราติดติดขัดขัดนะ เราติดติดขัดขัดขัดเราถึงจะไปทำบุญนะแต่หนูจะบอกเลยการทำบุญเนี่ยทำบุญให้ตัวเองก่อนนะอย่าไปทำบุญให้คนอื่นอย่างที่หนูบอกเลยกรวดน้ำกรวดให้ตัวเองก่อนเราได้ชาตินี้แหละ ตอนแรกหนูไม่เชื่อนะ ตอนที่หนูไม่มีหนูทำบุญให้แต่เออเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้หนูทำบุญให้กับตัวเองเหมือนที่อาจารย์หนูสอนอาจารย์จ้ำอะค่ะอาจารย์จ้ำศรีรุภา ถ้าท่านใดอยากรู้ข้อมูลแนวทางดีๆเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะไปติดตามได้ที่ช่องนะคะ YouTube นะคะอาจารย์จ้ำศรีบุรพานะคะเป็นอาจารย์หนูเองนะคะก็บอกแนวทางแนวคิดข้อคิดที่ดีมากนะคะเนาะและ สุดท้ายท้ายสุดคือเลขตัดดับ ตัดดับคืออะไรคะตัดดับบนนะบนจะไม่มีเลขนี้นะคะสำหรับรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่รัฐบาลตัดดับบนเก้า นะคะงวดที่แล้วไม่ไม่มาครับไม่ผ่านนะงวดนี้ก็ขอให้ผ่านขอให้เฮงขอให้ปังแล้วกันพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะสำหรับรัฐบาลพรุ่งนี้นะคะแล้วเราก็จะมาไลฟ์สดคุยกันแล้วก็ ไลฟ์สดทาง Facebook นะไม่ได้ YouTube นะคะคุยกันนะยินดีกับท่านผู้ชมที่ จะเฮงจะรวยจะถูกรางวัลที่หนึ่งไปพร้อมกันเนาะอย่าลืมหนูนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ